แม่หยังอีก คือบ่ซื้ออันใหญ่ก็นี่แน่เอามาให้พี่ต้นอ้อเล่นน้ำแหม
ไม่เอาอันใหญ่เล่นน้องฟองด้วยแต่
ฮะ ไม่เอาอันใหญ่ๆเอาพี่ต้นอ้อมาจะได้เล่นด้วยไง
มันบอกว่าใหญ่
โอ้เพิ่นน่ะ
ซ้ำนี่ละเนาะ
โอ้ โอ้ชอบหลายถือใจเพิ่นคัก แอดมินน้อยถูกใจสิ่งนี้แหละบัดทีนี้เอาแหละบัดทีนี้ เอาเออดีดีดี
ไปซื้อมาตอนไหนคะ
ไปเมื่อกี้นี้
นี่นะคะ
คนบอกว่าฝนตกฝนตกก็จะปิดตาไปเพื่อนบอกคนอยากได้อ่ะ
<laughs> โอ้เจ้าอยู่น้ำกันเพราะสามมือมันกระเป๋าแห้งนะเจ้าเนาะ
ว่าเพิ่นเอา
เมื่อเช้าก็ไปหอบมา
ให้เออเอาหยังให้แม่เป๋าเพิ่นสิอยากได้
เอ้ย
ถูกใจครับ
ตึกใจ
ก็มาเฝ้านะคะ
แปรก็อยากเล่นด้วย
นี่แปรจะลงด้วยแล้ว
แปรลงไหมแปร
ไปเล่นกับมินเร็ว
เร็ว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 
ไปเล่นกับมินเลย
นะครับผมแม่ออบกับป้าเป่าเบิดโตแท้
มินชวนเนี่ยนะ กระเป๋าแห้งแน่นอนพี่
บ้านม่วง
ซื้ออยู่บ้านม่วงคุณเนาะ
ๆโอ้ย ไป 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 โอ้โหโอ้โห
ได้มาไหว้ วอน
โอ้ย
องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กก
ห่อนตีนห่อนตีนห่อนตีน
ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา
ไป
บันดล
เอาไหมเอาไหมยิงไหม นั่นไหม ครับผมสวัสดีครับผมตอนบ่ายๆดักนอนเว้น เบิ่งแต่ละคนครับ
กินแล้วก็นอน
กินแล้วก็นอนครับ กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอนนะครับกินแล้วก็นอนเบิ่งประดา กินบับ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 ปะนันละว่าจมมาเขียวบ่มี <coughs> อันนั้นแหละกับผัวกระโทรมาตลอดเวลา คุยกับสามีและคุยกับผู้บ่าวครับ โอ้ตาเหลือกขึ้นข้างเทิงแล้วนะ <laughs> คุยกับสามีหรือคุยกับผู้บ่าวครับผม ตอบ โอ้ นะครับผม ก็ตอนบ่ายๆ จักสิเฮ็ดหยังแล้ว ถ่ายคลิปกันเองนี่แหล้ว นอนเอเลียดอาลาดอยู่นี่แหละครับผม FC นะครับ ผู้เพิ่นไปเที่ยวเพิ่นก็ เพิ่นสิคิดพ้อเฮาบ่น้อ สิมีของฝากบ่น้อ อันนี้มาถ่าของฝากกันบ่ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิมานี่ ภาษา แล้วก็สิว่าเป็นปอบอีกเด้เจ้า หวายฮอแล้วเนาะ คือ เออ จักแล้วหามีของฝาก <laughs> มาถ่าของฝากแล้วเฮาค่ะ เพิ่นสิคิดพ้อเฮาบ่บูเนาะ นะครับ สิมีของฝากบ่หือ ฮะ ป้าดา เจ้าคิดว่าสิได้ของฝากบ่เอา โอ้ย อย่าสิเถาะ เอามาเถาะ เข้มไปแห้งดอก แต่อยู่กุดเรือคำก็เข้มไปแห้งแล้ว มันสิเอาน้ำทะเลมาอีกอยู่ โอ้ โอ้ย เจ้าไปเอาเกลืออยู่พุ้นน่ะ เอาเกลืออยู่กุดเรือคำพุ้นน่ะ สิได้บ่ของฝากแนน เปรี้ยว ฝากบอกหยังบ่ ของฝากเด้อ อย่าลืม โอ้ นี่ ผู้นี้บ่ต้องเว้าหยังนี่ มันนอนเอาถ่าของฝากดอกนี่ เออ ถ่าหอบอย่างเดียว เดี๋ยวเขาก็ว่าให้อีก <laughs> เราจะได้ของฝากไหมวะครับผม นะครับ มานอนถ่าของฝากเด้นี่ FC เอ้ย นะ นี่แหละครับผม บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนานะครับผม แดดฮ้อนๆ พากันเข้าฮ่มเข้าไง นอนเว็นตัวพี่น้อง นะครับผม FC ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมานะครับผม นะครับ เพิ่นสิมาพุ้นน่ะยามมื้อแลง แดดฮ้อนๆ บ่ได้สิเป็นบ้ามานั่งย่างตากแดดเนาะ ไปเนม ไปเนม หัวตะล่างไข่สิเจ้า เอา ต่อแล้วพะเนี่ย ป้าดา ต่อ ผู้ใดเปิดเพลง โอ้ เบิ่งคลิปตลก โอ้ เพิ่นน่ะ นะครับผม โอ้ แกล้งเพิ่นได้เนาะบัดนี้เนาะ แรงเนาะ มึงสิถึกผีหลอก ย้านผีบ่ ย้านผีบ่ ฮะ ย้านผีบ่ บ่ย้านบ่ <laughs> หนูไม่กลัว ย้านผีบ่ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวมันอยู่กับแอดมิน เดี๋ยวแอดมินสิอันแบบไล่ให้ <laughs> อันนี้ย้านผีบ่เจ้าเนี่ย
ย้าน
เออ เสร็จเจ้าอยู่ข้างหลังพร้อมบัดนี้ ระวังเด้อ
ย้านบ่ได้ ย้านบ่ได้กินหลายกว่า
ระวังเด้อ
บ่มีนะ
บ่มีกันยังว่ามันน่านั่งเฝ้าโดมที่
เขาบอกว่าผีไม่มีในโลก
มันนั่งเฝ้าโดม
มาอยู่เด้อ
มานั่งเฝ้าเด้อ
เห็นบอกเขาเข้าบ้านคอยรดน้ำผักอยู่ถุงนึง เอ้าขึ้นมาแล้ว ท้องเหลือง
มันก็นี่ก็กอขาเก่งๆแบบกันนี่
น้อยๆจะมีไหมเนาะ
<laughs> โอ้ยโอ้ย <laughs> เตะตัดขา
ขาดี เรื่อง
ไอ้เรื่อง
เอ๊ะเดี๋ยวนี้มันย่านไปแล้วดิ
จะเห็นอย่างมัน
ฮะ
จะเห็นอย่างมัน
ไปจ้ะ สี่ละ โอ้ยอย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ มันมาหลับกอดแต่แข้งกอดแต่ขาเลยเนาะ
ไปแล้วโอ้วันเด่นน้ำผู้สาววันเด่นน้ำผู้ชาย โอ้
เอาไปที่บ่มีเสียง
โอ้นะครับผม แดดก็ฮ้อน มานั่งข่าวของฝากเด้อฝากบอกนะครับฝากถึงนะครับผมพ่อใหญ่สร้างเจ้าอย่าลืมของฝากข่อยเด้อ
นั่งหานอนหา
ดังถานอนถาของฝากไว้เด้
เขาก็ถามมามืดๆคนแล้วเขาจักอยู่ว่าเจ้านั่งค่ะ เจ้ามาไปบอกแล้ว
ว้าย
เพิ่นก็รีมากเลยบัดนี้
บาสิลีมาติดีมากมือรุ่นเห็นกะสินั่นคือเก่าก็สิถามเอาคือเก่าของฝากอะก็บอกฝากบอกว่าให้ซื้อมา ของฝากหั่น แล้วอย่าชีเนาะ เนาะ
ของฝากจากไหนจากภาษา
พ่อใหญ่สร้างเดี๋ยวเอาเจ้าฝากเจ้าสิฝากหยัง เจ้าสิฝากหยังถึงเรา
เปิดให้ไป
ฝากอัน
คอยผู้เดียวยังไง
อันฝากให้คนซื้ออัน
เออ
มายงซิดบอก
เออมายงชิดโอ้มายงชิดเด้อ
มาฝาก
ซื้อมาฝากไอ้เด้อพ่อใหญ่สร้างเอ้ย เอออย่าสิมีแต่หายหายหายอะไร เออไปหาเล่นหาเที่ยวกับซื้อมาฝากแน่วางสิ
มายงซิด
โอ้ย่าอาชีฝากถึงยายสร้างใหญ่นะครับผม เออฝากถึงแม่ยายสวนผักพร้อม เอาป้าดาฝากยัง ป้าดาฝากยังบ่ เร็ว
ดาน่ะยังก็ได้
ป้าดายังก็ได้โอ้หาซื้อยากเลยอันนี้
ยังก็ได้
เอออันยังก็ได้นี่หาซื้อยากนะถ้าเจ้าระบุก็ยังมายงชิดบักขามป้อมมึงสิกันนะ
ยังก็ได้บ่ให้ลำบาก
ว่าให้เพิ่นลำบากว่าไปยังเพิ่นไปเที่ยวม่วนแล้วหั่นน่ะ
ป้าดาเกรงใจ
เกรงใจกลัวลำบาก
โอ้ เออ
แต่ถ้าได้ของฝากก็ดี
เออ เปรี้ยววางไหนเปรี้ยว ฝากยังถึงเพิ่นบ่
อ้าวมาแล้ว มาแล้ว
ฝากยังถึงมันบ่ ไม่ฝากแน่น กล้าบ่โจใจฝากถึงเล่าบ่ พ่อใหญ่สร้าง ฝากถึงเล่าบ่
ฝากถึงแล้วบ่
เออจะฝากอะไรถึงพ่อใหญ่สร้างบ่ ของฟุ้งของฝากเอามาฝากให้ด้วยกับบ่าวานะครับ บ่ใจ เอาภาษาบ้างไหนโอ้อันนี้บ่ทำเพิ่นดอกเพิ่นนอนถ่าแล้วของฝาก <laughs> โอ้นะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ว่าผู้ใดก็มากก็ซ้ำแล้วก็มากก็ต้องมาแนะนำตัวกับข่อยตัว ก็จะมาทานยังไงเดี๋ยว มาหาไผครับ
ไอ้นี่หน้าตา
มาหาไผครับ
ใจนอน
หาไผนอครับหาไผนอ หาไผนอ มีอะไรฝากถึงช่างใหญ่บ่ครับ
ตอนนี้เหรอ
มีอะไรฝากถึงช่างใหญ่ไหมครับผม
ไปเที่ยวทะเล
เพิ่นไปเที่ยวแล้วข่อยมานั่งยวงสินะเจ้ามีหยังสิฝากถึงเพิ่นบ่
อ๋อเขาบ่ได้มีปัญหากับเพิ่นเขามีปัญหากับเจ้าเนี่ย
โอ้ตาย นั่งอยู่ซื่อก็สิมีเรื่องมาหาแล้วบัดนี้
นั่งอยู่เก้าอี้เฮ็ดคลิปก็เป็น
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ